thank mm -hmm. you ถึงห้องพักแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องเฮือนบนสวีก็จะเข้ามาก็จะเป็นจะเป็นเตียงนอนแล้วก็จะเป็นเหมือนที่นั่งพักแล้วก็จะเป็นวิวบัลคโนี่ข้างนอกนะคะที่จะเป็นวิวริมปิงนี่เป็นแบบบโโัลคนี่แล้วก็เป็นวิวริมปิงนะแล้วก็จะมีแบบบาร์าเล็กซึ่ง ใช่เขาก็จะมีขนมพวกดอยคำให้ก็จะเป็นเซตชาแล้วก็มีดริฟิปให้อันนี้ก็คือ <ชา S 3> ทีคำชานะแล้วก็มีชาใหเยอะมากแบบเนี้ยอ,อนี่ทำเองได้ทำเองได้ฟรีนะคะอันนี้ไม่เสียตังค์อ่าแล้วก็เข้ามาหลังเตียงก็จะเป็นห้องน้ำก <ๆ S 1> ็จะมีบัตเทิบ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะแล้วก็จะเป็นชาวเวอร์รูมตรงนี้เลยชาวเวอร์รูมแล้วก็จะแบบ่งห้องห้องน้ำประมาณนี้ฮัลโหล Do you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. This was My beginning will be as bright as I'm the sun. Come, will you come along? <laughs> and it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart Doesn't matter how far There is so much love to give Something's telling me This time Baby baby now I know Baby baby gotta go There is so Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เชียงใหม่นะคะทริปนี้เราก็มากับเวล Hello Gita แล้วก็เพื่อนอีกคนคือโปน<ป>นะคะ <laughs> วันนี้เราก็วันแรกเราก็มานอนกันที่รายาเฮอริเทจทริปนี้เราจะเป็นทริปยาวนะทุกคนมาเวิร์ฟพร้อมเชียงใหม่บลอกแรกก็คงจะเป็นชิวๆอยู่ในโรงแรมใช่วันนี้เรามาพักเป็นห้องเงินบนสวีทนะคะซึ่งห้องก็อยู่ตรงนี้เองข้างบนเราเป็นห้องที่ได้วิวริมแม่น้ำปิงเลยนะคะใช<ๆ>่แล้วก็อีกห้องจะเป็นเมา a เทนวิวนะคะก็คือ รักษาคล้ายกันแหละแต่ว่าแค่คนละวิวเฉยๆถูกต้องซึ่งส่วนหมอเทนดูนิดพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามีเพียงแค่ห้องเดียวทัง้งใช่ชิลมากๆแล้วก็สวยนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าบล็อกนี้จะมีอะไรบ้าง <c oughs> บ๊ายบาย ก็เป็นวันที่สองวันนี้เราก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำงานนะคะก็คือกินข้าวเสร็จแล้วก็จะมานร่มทำงานแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่พักหนึ่งที่เราจะอยู่กันยาวๆเป็นอีก10วันนะคะเพราะว่าทริปนี้เนี่ยเรามา work from เชียงใหม่กันนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็มาชิลๆที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันไปดูกันว่าอาหารเชา้าโรงแรมมีอะไรบ้างบรรยากาศตอนเช้านะคะก็เงียบสงบม,มากมีชิลมากๆแล้วก็จะอยู่ริมปิงเลยแล้วก็จะเห็นวิวเป็นแม่น้ำปิงนะคะ

ini yang, yeah. yang yeah. di 유난히도 캄캄한 밤엔 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이만쯤 너와의 여행을 생각했었는데.